สวัสดีทุกคนก็จะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใน Brookhaven กันอีกแล้ว โดยการใช้ prop นั่นเอง และคราวนี้เนี่ยก็ได้มีหลายๆคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่นิวนั้นทำการสร้าง snowman ยักษ์โดยการสร้างจาก prop นั่นเองอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในคลิปนี้จะสามารถทำ snowman ยักษ์ออกมาได้เหมือนออกมาได้อลังการไหมหรือว่าจะออกมาเละ <laughs> เดี๋ยวขอทำการใส่อีโมจิ snowman เข้าไปตรงป้ายบ้านก่อนนะทุกคนนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ snowman เนี่ยก็คือตุ๊กตาหิมะแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีหิมะไม่เป็นไรเราก็สามารถเข้ามาปั้นเล่นๆใน map Brookhaven ได้เอาล่ะทุกคนอันดับแรกก็ไปที่ prop เหมือนเดิมนะเดี๋ยวคราวนี้มาดูวิธีการทำ snowman ยักษ์กันซึ่งพี่นิวเนี่ยก็ได้นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดว่าจะทำยังไงให้มันออกมาเป็น snowman ยักษ์เดี๋ยวแบบว่าไปที่ prop นี้แล้วกันนะ prop ที่มันเป็นแบบมีเต็นท์มีบ้านมีอะไรเนี่ยบ้านตุ๊กตาเล็กๆอะไรแบบนี้ทุกคนซึ่งพี่นิวเนี่ยมาตรง prop นี้นะแล้วก็เอาอันนี้ออกมานี่เป็นบ้านตุ๊กตานี่เป็นเต็นท์ตุ๊กตาแบบนี้นะนี่แบบนี้แต่คราวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวสีขาวเหมือนสี snowman เลยและหลังจากนั้นก็ให้ไปที่ prop นี้ไปที่หมวด prop ต้นไม้นะแล้วก็เลื่อนลงมาแน่นอนเราเนี่ยจะใช้ prop ดินที่เราแบบว่าเอามาทำหิมะนั่นแหละแล้วคราวนี้เราก็เอา prop ดินเนี่ยแปะเข้าไปนะแปะให้มันดูเนียนๆแบบนี้นะแล้วคราวนี้พี่นิวก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแบบนี้เหมือนกับว่าเราใช้บ้านตุ๊กตาเนี่ยเป็นแกนในของตุ๊กตาหิมะยักษ์นั่นเองนะเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะทำเหมือนกับว่ารูปร่างของ snowman นั่นเองนะเหมือนกับว่าร่างรูปร่างมันขึ้นมานั่นเอง
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No.
คือตอนนี้เนี่ยเราได้ฐานด้านล่างของ snowman มาแล้วนะให้มองซะว่าเป็น snowman ขนปุกปุยก็แล้วกันด้วยความที่ snowman เนี่ยมันมีแบบว่าเป็นกลมๆ2ชั้นใช่ไหมพี่นิวก็ทำการแบบว่าแปะเต็นท์ตุ๊กตาเข้าไปอีกชั้นนึงให้เป็นประมาณนี้ก็พยายามแบบว่าแปะให้มันแบบตรงๆกันนั่นเองนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนกันแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ทำการใส่แบบว่านี่ไงใส่ดินเข้าไปเหมือนเดิมนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะ
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนนะว่า prop เราเนี่ยมันจะพอไหม <laughs> snowman เนี่ยจะมีเหมือนกับว่าเป็นผ้าพันคอสีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำการนี่เลยแปะนะแปะดินเหมือนเดิมนะนี่แปะดินเข้าไปนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้เปลี่ยนเป็นผ้าพันคอสีแดงแบบนี้เห็นไหมเปลี่ยนให้เหมือนกับว่าเป็นผ้าพันคอสีแดงนั่นเองทุกคนนะก็ทำการแปะรอบๆคอของ snowman นะแบบนี้ แล้วก็ผ้าพันคอสีแดงเนี่ยมันก็จะมีแบบย้อยๆลงมาใช่ไหมไปกันต่อ แต่ว่าตรงผ้าพันคอที่มันย้อยๆลงมาตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นดินก้อนเล็กนะก็เดี๋ยวแบบลองแปะเข้าไปทุกคนก็พยายามแปะให้มันแบบ ดูให้ได้องศาประมาณนี้ แปะเข้าไปอีกอันนึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนี่คือผ้าพันคอที่มันแบบย้อยลงมานะเห็นไหมทุกคนต่อไปเป็นหมวกของ snowman นั่นเอง ซึ่งหมวกของ snowman เนี่ยก็เหมือนกันนะทุกคนนะเราก็ใช้ดินแปะเข้าไปแบบนี้เหมือนกันนะคราวนี้เราก็แบบว่าล้อมๆมันให้มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นหมวกที่สุดนั่นเอง แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็พยายามตกแต่ง snowman ให้มันดูแบบกลมๆที่สุดนะ คือจะบอกว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ มันยังไม่เสร็จนะแต่คราวนี้เนี่ยไอ้ตรงหมวก snowman เนี่ยมันดูเป็นหมวกสูงๆขึ้นไปใช่ไหมพี่นิวเนี่ยก็จะใช้หินนะนี่ใช้หินก้อนนี้นะในการแบบว่าแปะขึ้นไปใช่ปะแล้วก็เปลี่ยนหินเป็นสีดำแล้วตอนนี้เราก็ได้หมวกของ snowman ยักษ์มาแล้วแต่จะบอกว่าหมวกเนี่ยมันอาจจะดูแหลมนะทุกคนนะอาจจะเป็นออกแนวหมวกแม่มดแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำแหลมๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดูไม่ได้เลย ส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นหมวกนี่แหละและนี่ก็คือรูปร่าง snowman ยักษ์ที่เราได้มาแล้วแต่จะบอกว่าพี่นิวเนี่ยได้เอาแกนในด้านบนออกไปนะเห็นไหมว่าพี่นิวได้เอาแกนในด้านบนออกไปเพื่อที่ว่าช่วงบนเนี่ยมันจะได้ดูเนียนขึ้น แล้วคราวนี้เนี่ย snowman เราเนี่ยจะมีหน้าตาแล้วก็มีจมูก จมูกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นจมูกสีส้มใช่ไหมทุกคน ตอนแรกเนี่ยอยากได้แบบว่าเป็นกรวยจราจรแบบนี้ แต่ว่าพอเราแบบแปะเข้าไปนะ เดี๋ยวแปะให้ดูทุกคนนะปึ๊บคือมันเป็นมุมที่แบบมุมมันไม่ได้ไง มันต้องหันอีกมุมนึงเป็นมุมแบบแหลมๆตรงนี้ใช่ปะแต่ว่ามุมมันไม่ได้ไง แต่ว่ากรวยจราจรนี่คือเหมาะมาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำการแปะตาเข้าไปแล้วกันนะ นี่แปะตา snowman โดยแบบว่าแปะแบบเป็นตาหัวใจเข้าไปแล้วกันนะทุกคนนะ แปะให้มันได้องศาให้มันได้มุมนะ โอ้โห อันนี้ก็คือแบบแหมตาเอียงเจีย ตาตะแคงเขาเรียกว่าตาตะแคงนะทุกคนนะ มันไม่ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนหัวใจเป็นสีดำนะทุกคนนะ ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าจะทำยังไงให้ตา snowman มันเท่ากัน อันนี้พอได้ไหมอันนี้เราก็แบบใส่ตา snowman เข้าไปแล้วนะตอนนี้ จมูก snowman อุ้ยทุกคนลืม ใช่ snowman ต้องมีแบบว่าแขนสองข้างกางมาแบบนี้ เดี๋ยวเราแบบทำแขน snowman กางมาก่อน แขน snowman ก็จะเป็นสีแบบสีออกไม้ๆทุกคนนะสีนี้ก็ได้นะนี่ ต่อเข้าไปนะ ต่อเข้าไปให้มันแบบเป็นแขน snowman นั่นเอง ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะว่าพ็อปมันจะพอไหมต่อขึ้นมาให้เป็นแขน snowman แบบนี้เฮ้ยทุกคนมันก็ดูได้อยู่เนี่ยนี่ อันนี้คือแขน snowman ที่แบบว่ากางออกมา แล้วคราวนี้เราก็ไปทำอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้คือแบบว่าลุ้นพ็อปสุดๆโอเค ตอนนี้เราก็ได้แขน snowman กางแบบนี้แล้วจะว่าไปมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างของ snowman จริงๆนะ รู้แล้วว่าจะเอาอะไรทำเป็นจมูก snowman เดี๋ยวลองใช้ฟักทองนะ ฟักทองฟักทองแบบนี้ แล้วเราก็ทำการแบบว่าต่อฟักทองออกมานะ นี่ต่อออกมาให้มันเป็นแบบยาวๆอย่างนี้นะ เหมือนจมูก snowman โผล่มาอย่างนี้ ต่อเข้าไปอีก แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้มมาดูกัน มองมุมไกลๆนี่มันได้เลยมันใช่เลยทุกคนเดี๋ยวให้มองด้านข้างของจมูกอ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นด้านข้างไหมมันก็มีความแหลมความอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเป็นจมูก snowman แหลมๆเหมือนเลยเหมือนเลยอันนี้คือ prop snowman ใช่ไหมเดี๋ยวเราแบบมาตั้งข้างๆกันนะฟึบเหมือนกับว่าเป็น snowman จิ๋วกับ snowman ยักษ์อะไรแบบนี้นี่เลยก็ทำการแบบว่าตั้งข้างๆกันแบบนี้ใช่เลยทุกคนเฮ้ยมันน่ารักมากเลยนะเดี๋ยวให้ทุกคนได้แบบว่ามองมุมไกลๆแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้นี่เลย snowman ยักษ์นี่โอ้โห ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะทำ snowman ยักษ์ <laughs> จะบอกว่าเราสามารถเอา prop เนี่ยมาทำ snowman ยักษ์ได้นะทุกคนนะตรงนี้มันยังดูแบบมีช่องว่างอะไรเงี้ยเราก็ใส่แปะเข้าไปได้นะถ้าเกิดแบบ prop เรามันยังเหลืออะไรอย่างงี้เพื่อที่ว่า snowman ของเราเนี่ยมันจะได้ดู สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะแล้วตอนนี้ก็ได้ทำการตกแต่ง snowman แบบว่าให้ดูสมบูรณ์ที่สุดนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะเข้าไปในตัว snowman ยักษ์ให้ดูว่าเป็นยังไงทุกคนไปเข้าไปฟืบคือตอนนี้เราอะเข้ามาอยู่ในตัว snowman ยักษ์นะเดี๋ยวมองขึ้นไปด้านบนเฮ้ยด้านในเนี่ยมันก็ดูสวยนะทุกคนนะคือแบบด้านในดูสวยเลยแล้วพอเรามองขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็มีแสงส่องสว่างลงมาแล้วก็สามารถแบบวาง prop กล่องของขวัญเข้าไปแบบเพิ่มเติมได้อีกนะนี่เหมือนกับว่าด้านในนี้เนี่ยมันมีของขวัญซ่อนอยู่ก็ทำการแบบว่าอ่ะวางแบบซ้อนๆกันแบบนี้เห็นไหมทุกคนด้านในตัว snowman ก็มีของขวัญลับซ่อนอยู่เห็นไหมและตอนนี้เราก็ได้ใช้ prop หมดไปแล้วในบริเวณบ้านเดี๋ยวมาทำการตกแต่งตรงนี้เพิ่มเติมละกันทุกคนโดยการแบบว่าวาง snowman จิ๋วเข้าไปบริเวณหน้าบ้านตอนนี้มันกลายเป็น snowman จิ๋วนะทุกคนนะเพราะว่าเราเนี่ยได้มี snowman ยักษ์นั่นเอง prop snowman ใน Brookhaven เนี่ยก็เลยกลายเป็น snowman จิ๋วไปซะแล้วแล้วก็วางต้นคริสต์มาสแบบประดับเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวใช้กล้องบินให้กับทุกคนได้ดูนะพี่นิวเรียกว่ากล้องบินแล้วกันนะ ประมาณนี้โอ้โหทุกคนและนี่คือ snowman ยักษ์ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสใน Brookhaven นั่นเองก็ลองมาทำตามกันดูได้นะทุกคนกับ snowman ยักษ์ใน Brookhaven โดยการแบบว่าใช้ prop ใน Brookhaven ล้วนๆเลยคลิปหน้าถ้าเกิดอยากให้มาสร้างอะไรอีกใน Brookhaven ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะก็เดี๋ยวจะมาทำการสร้างให้กันได้ดูถ้าเกิดสร้างได้ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนพร้อมกับ snowman ยักษ์น่ารักน่ารักตัวนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนธันวาคมแล้วก็ช่วงเทศกาลแห่งความสุขด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บเพื่อความปังเพื่อความเลิศนะทุกคนนะก็ทำการประดับไฟคริสต์มาสเข้าไปด้วยมาเลยเปลี่ยนเป็นตอนคืนให้ดูกันเฟิร์บนี่โอ้โห และนี่ก็คือ snowman ยักษ์ของเราตอนคืนสวยงามงดงามมากๆเลยทุกคน